หมดรอบเซ็นครับอ่ะ เก็บโทรศัพท์ของท่านไว้ก่อน นะครับ อ่ะเพลงต่อไป30ยังแจ๋ว จะเขียน30ยังแจ๋วลงไปในนี้ไม่ใช่ พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ50 50ทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงต่างน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว60ยังจะ70แจ๋วเสียโจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอน20แม่โหสองหยิบ70ดูสิยังสู้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม77เหรอแม่โอ้โหหน้าเพิ่ง17เอง ได้เลยแม่ อะโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว50 60ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้า จีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอน20โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ70เท่าไหร่ก็สวย โอเคขอบคุณครับถ่ายรูปโบแม่สาวสวนแตง สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ โอเคแม่ ใต้เงาโศกด้วยโอ้โหแม่นี่ขอแต่เพลงหินหิน แรงใจหน้าจอด้วยโอ้ยไม่ค่อยสนิทกับนักร้องเท่าไหร่เลยครับ ขอบคุณครับ อ่ะมาถ่ายรูปให้แม่ โอเค
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ